ผมจะหุ่นดีใน 90 วัน สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ จากช่อง FIT WITH BANK คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ตั้งใจจะทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันหรือว่าแชร์ประสบการณ์ในการลดความอ้วนนะครับ ซึ่งเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วผมหนักถึง 86 กิโลกรัม ก็คือไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ เคยลดลงไปเหลือประมาณ 55 แต่ตอนนี้ก็คือหยุดออกกำลังกายไปสักระยะหนึ่งนะครับ น้ำหนักขึ้นมาที่ 68 แล้วก็คิดว่าจะลดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แชร์วิธีการออกกำลังกายในแต่ละสัปดาห์แต่ละวันนะครับทำเป็นคลิปมาเพื่อให้เพื่อนๆที่สนใจจะลดความอ้วน แต่ว่าไม่รู้วิธีการหรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง นะครับ มาทำพร้อมๆกัน แล้วก็ติดตามพัฒนาการไปพร้อมกัน โดยที่ผมก็จะแชร์นะครับ มีโปรแกรมที่เล่นอยู่นะครับ ในแต่ละวันจะมีเป็นวิดีโอด้วยท่าเล่นต่างๆนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ติดตามกันวันต่อวันเลย เพื่อดูว่าได้ผลลัพธ์มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือคนที่ยังไม่มีประสบการณ์เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนหรือยังไงนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากแนะนำก็คือ คุณต้องรู้เกี่ยวกับ BMR หรือ TDEE ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นค่าที่สำคัญมากๆในการที่จะ คุมในเรื่องของอาหาร หรือ รวมไปถึงปริมาณสารอาหารแต่ละชนิดที่เราควรจะกินในแต่ละวันนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้นะครับ ว่าคำนวณยังไงนะครับ ง่ายมากก็แค่กรอกอายุน้ำหนัก ส่วนสูงกิจกรรมในแต่ละวันนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันคร่าวๆนะครับ เพื่อมาจดบันทึก และการลดของผมรอบนี้นะครับ ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะให้เวลากับมัน 90 วันหรือประมาณ 3 เดือนนะครับ ที่จะลดห่วงยางรอบเอวออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โดยจะแชร์โปรแกรมที่ผมเล่นด้วยให้เพื่อนๆ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลด ไม่รู้จะเล่นท่าอะไรยังไงเล่นตามผมก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปปรับเปลี่ยนพลิกแพลงเอาตามที่ถนัด หรือตามที่อุปกรณ์จะหาได้นะครับ อาจจะเข้ายิมหรือว่าเล่นบอดี้เวทอยู่ในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับครับ อันนี้เป็นรูปนะครับที่ถ่ายเมื่อเช้าแล้วก็น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้านี้นะครับ หลังตื่นนอน แล้วก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตทุกๆ 7 วันนะครับ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าใน 90 วันจะได้ผลลัพธ์ขนาดไหน จะเป็นไปตามที่คาดหวังไว้หรือเปล่า หรือว่าจะมีผิดพลาดอะไรยังไงในระหว่างทางนะครับ ก็ต้องคอยมาอัปเดตกัน นะครับ ส่วนใครที่ คิดว่าจะเริ่มก็เริ่มพร้อมกันได้นะครับ ส่วนใครที่ทำได้แล้วหรือว่ามีประสบการณ์มากกว่านี้ ก็มองข้ามไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยากจะแชร์เป็นประสบการณ์เฉยๆนะครับ ให้กับคนที่ยังไม่รู้หรือไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคนที่อยากจะเริ่มต้นลดความอ้วนนะครับ เพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าแค่คุณเริ่มนะครับ คุณก็ผอมแล้วสุดท้ายนี้นะครับ ใครที่เคยโดนถากถางดูถูกนะครับ ว่าไอ้อ้วนว่าอะไรยังไงก็ ต่างๆนานานะครับ ผมก็เคยเจอมาพอสมควรแล้วผมก็ลบคำสบประมาทเหล่านั้นไปได้หมดแล้วนะครับ จนทุกวันนี้คนที่ด่าก็หันมาถามก็มีนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจไม่อยากให้ท้อนะครับ แล้วก็ให้เวลากับมันอย่างน้อยก็สัก 2-3 เดือนนะครับสำหรับคนเริ่มต้นถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เราไม่ต้องไปคาดหวังนะครับ ว่ามันจะผอมเลย ในครั้งแรกที่ทำการลดหรือไดเอทนะครับ มันต้องใช้เวลาเพราะว่ากว่าเราจะอ้วนก็นานนะครับ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ